อืมอร่อย
เปียกเบิดบัดนะ
อืมอืม
ไม่ครับแป๊บนึง
เอาใหม่เอาใหม่
จะเอาให้ไหม
น้ำไล่มือมาคือดำ
มือดำเนาะ
เอาเอาใหม่เอา
พอแล้วพอ
เอา จ้า จ้ายายก่อน
เอากิน อร่อย กินให้หมดก่อนลูก อร่อยไหม อืมอร่อย กินบางชิ้นเห็นมันแดงๆนี่ไงกัดตรงนี้
ยอด
โอ้ไปกัดตรงนั้นแข็ง
กัดตรงนี้เนี่ยเนี่ย
เปียกมันเปียกมัน
กัดตรงนี้เนี่ย
อร่อยไหมคะ
โอ้ยใจได้กินอันแซ่บๆพี่ดี อืมอร่อย
เปียกเบิดบัดนะ
อืมอืม
ไม่ครับแป๊บนึง
เอาใหม่เอาใหม่
จะเอาให้ไหม
น้ำไล่มือมาคือดำ
มือดำเนาะ
เอาเอาใหม่เอา
พอแล้วพอ
เอา จ้า จ้ายายก่อน
เอากิน อร่อย กินให้หมดก่อนลูก อร่อยไหม อืมอร่อย กินบางชิ้นเห็นมันแดงๆนี่ไงกัดตรงนี้
ยอด
โอ้ไปกัดตรงนั้นแข็ง
กัดตรงนี้เนี่ยเนี่ย
เปียกมันเปียกมัน
กัดตรงนี้เนี่ย
อร่อยไหมคะ
โอ้ยใจได้กินอันแซ่บๆพี่ดี อืมอร่อย
เปียกเบิดบัดนะ
อืมอืม
ไม่ครับแป๊บนึง
เอาใหม่เอาใหม่